ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเรายังคงตามต่อกับกรณีเรื่องของอัลพายเมื่อมีการเซ็นคำสั่งโดยรองปลัดนะคะ ให้ที่อัลพายเนี่ยกลับไปเป็นที่ของธรณีสงฆ์แล้วก็มีการไปพูดถึงเรื่องของการจะต้องชดเชยเยียวยาผู้เสียหายมูลค่าสูงถึง 7,700 ล้าน แต่เมื่อบุคคลท่านนี้ค่ะ ได้ออกมา เหมือนกับแบบว่า ติงนะกับการที่จะไปชดเชยอะไรต่างๆ นานาเนี่ยบอกเลยว่าถ้าใช้เงินหลวงจ่ายเนี่ยระวังนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเดี๋ยวจะมีความผิดก็ทำเอาคนที่เกี่ยวข้องแหยงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพูดคุยกับท่านนี้เลยนะคะ นั่นก็คือท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านถาวร เสนเนียมนะคะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับท่านถาวรครับ
สวัสดีครับท่าน บรรณวิทย์และก็คุณแอนครับ
มาตรา 61 นี่ถ้าผมจำไม่ผิดเกิดในสมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยใช่ไหมครับ
เรื่องนี้มัน มาตรา 61 เกี่ยวกับอะไรแล้วครับโทษที
ที่ อำนาจการเพิกถอนเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับแบบเอาภายนี่เลยครับ
จริงแล้ว ไอ้การ ที่ คำสั่งทางปกครองที่มันผิดนะฮะเราเขาฟ้องได้อยู่แล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องมี
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องมีกฎหมายอันนี้ก็ได้เพราะมันเป็น
ครับ
นิติกรรมที่เป็นโมฆะ
อ๋อครับ
แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามาตรา 61 นี้เกิดในยุคผมหรือเปล่านะฮะ
ครับครับ ครับ
ครับ
ครับ คือได้ที่ดินมาโดยไม่ชอบอะครับไปปลอมลายมือเขาไปอะไรเขาอย่างเงี้ยครับและไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับก็เขามอบให้วัดกลายเป็นไม่ใช่มอบให้วัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือมาตราพื้นฐานของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นั่นคือว่าด้วยเรื่องของการทำนิติกรรมที่ ขัดต่อกฎหมายโดยชัดแจ้ง หรือ ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนก็ถือว่าเป็นโมฆะอันเนี้ย เมื่อ พินัยกรรมของยายเนื่อม ได้มีผลวินาทีที่คุณยายเนื่อมถึงแก่กรรม ที่ดินแปลงนี้ก็ตกเป็นของวัด เป็นธรณีสงฆ์
ครับ ครับ
โดยอัตโนมัติส่วนงานทางด้านธุรการ
ครับ
ในเรื่องของการไปจดทะเบียนนี่ไม่ใช่สาระสำคัญ
เออ
เพียงแต่ข้าราชการ เขา โยกไปโยกมา
ครับ
เมื่อไปทำผิดขึ้นมาแล้วจากการที่คนเขาสมคบกันในการไปโกงที่ดินธรณีสงฆ์ซึ่งเป็นของวัดเนี่ยนะครับ ไอ้สาระของการจดทะเบียนไม่ใช่สาระสำคัญเลย
อืมฮะแหมได้
ไปถึงศาลเมื่อไหร่มันก็จบวันนั้นเลยนะฮะเพียงแต่ว่าใช้อ้างกันไปอ้างกันมา
เออ โอ้ได้ความรู้ดี
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะ
อืม
เอางบที่ดินของวัดไปทำธุรกิจเพราะในยุคนั้นเป็นยุคที่ ธุรกิจ เรื่องที่ดินมันเฟื่องฟูและการรวบรวมที่ดินแปลงเดียวกันหรือเจ้าเดียวกันให้ได้สัก900ไร่เนี่ยมันยากมาก
ครับ
เมื่อเห็นเช่นนั้น มันก็เป็นเรื่อง การถือโอกาสของคนที่ ต้องการเอาที่ดินของวัดมาทำธุรกิจ ซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าการจดทะเบียนครั้งแรกทั้งสองบริษัทนี้ใครเป็นผู้ถือหุ้น นะฮะอยู่ในบริษัทก็อยู่ในวงวังวนของคนสองตระกูลนั่นแหละคือเทียนทองกับ
ครับ ครับ
ของกลุ่ม ชินวัตรนั่นแหละครับ
ครับ
อืม คือล่าสุดทางคุณทักษิณเองเขาก็ยอมรับอะนะคะว่าเขาเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์ถ้ากรมที่ดินรับโอนที่ดินไม่ถูกต้องเนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายตรงนี้ท่านถาวรเห็นยังไงบ้างคะ
ถ้าความเสียหายอันเกิดจากการทำนิติกรรมที่เป็นมือสะอาดหรือที่เรียกว่าสุจริตตามมาตรา 5 ของประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ มันก็คงไปเรียกเอากับ ผู้ที่โอนที่ดิน ให้กับผู้รับโอน ไม่ใช่ไปเอากับทางราชการ
เออ
ส่วนคนที่เป็นข้าราชการที่ไปทำไม่ถูกต้องปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบก็ต้องรับผิดชอบไป
เออใช่
ก็ต้องฟ้องไล่เบี้ยเอากับคนที่ทำผิดนะครับ
เออน่าจะเป็นอย่างท่านว่านะครับมาเอาเบี้ยอะไรกับผมกับท่านถาวรนะกูซวยไปด้วยเลยเสียภาษีอยู่อะ เออ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าเขาก็พูดไปก่อน โดยที่ยังไม่ได้ตั้งหลักหรือตั้งหลักแล้วแต่คิดว่าถ้าได้ก็ดี ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ
อ๋อ ฮะ
แต่เมื่อไปถึงศาลกันจริงๆหรือไปเรียกร้องจริงๆก็ต้องมีการปฏิเสธปฏิเสธก็ต้องไป พึ่งบารมีศาลให้ศาลพิพากษาให้
อืม
โดยสุดท้ายก็คือใครเป็นผู้ก่อให้เกิดความเสียหายกับใคร
อืม
คนนั้นก็เป็นผู้จ่าย นะฮะ
ครับ
คนนั้นก็เป็นผู้จ่าย
อืม
แม้แต่เดี๋ยวนี้ที่คนเขาครับ
แล้วในเรื่องของการที่จะไปฟ้องออกกับกรมที่ดินถือว่าทำในทางราชการของกรมที่ดินโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐกรมที่ดินก็ไม่ใช่ว่าจะจ่ายองง่ายๆนะฮะมันก็ต้องไปสู้คดีบอก
ครับ
กรมที่ดินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ของรัฐที่พวกคุณติดสินบนแต่ในเมื่อพวกคุณติดสินบนคุณมีส่วนในการกระทำความผิดคุณก็เรียกไม่ได้
เออ เออ
นะฮะ ผมมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินที่จดทะเบียนในวันนั้นนั่นคือเจ้าหน้าที่ที่ดิน ของจังหวัด ปทุมนะฮะ ต้อง ไม่รู้กฎหมายเป็นไปไม่ได้โดยอาชีพเขาเป็นผู้ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นแต่เนื่องจาก การที่นายเสนาะเทียนทองไปตั้งต้น ด้วยการไม่อนุญาตให้ที่ดินแปลงนี้ตกเป็นของวัดธรรมิการามวรวิหาร แต่ไม่ได้หมายว่าจะไม่เมื่อไม่ให้จดทะเบียนเป็นของวัดเกิน50ไร่ไม่ใช่ว่า จะไปเปลี่ยนแปลงประมวลกฎหมายแพ่งได้นะฮะ เปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะตามหลักแล้วมันก็ต้องมีกระบวนการอีก5 ปี
อืม
ถึงจะ ดำเนินการให้เป็นไปตามคำสั่งของทางท่านสนอแต่ปรากฏว่าท่านสนอทำผิดปปช.ชี้มูลแล้วแต่ผู้ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบสำนวนผมจำได้ว่าปปช.ขณะนี้ยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่อยากเอ่ยชื่อแต่ปปช.เขาไม่ใช่แมลงวันตอมแมลงวันกันเอง
อืม
20 ปีทำให้คดีขาดอายุความได้ไงอยู่ในมือ
อืมครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เลย
อ่าเออ
อืม ทีนี้ค่ะท่านถาวรคิดว่ามันแปลกไหมคะที่หลังจากที่มีการ ใช้คำว่ามีคำสั่งให้ที่ธรณีสงฆ์ให้เอาพายเนี่ยกลับมาเป็นที่ธรณีสงฆ์เนี่ยก็ปรากฏมีการพูดถึงเรื่องของการจะจ่ายค่าชดเชยแล้วก็ตัวเลขก็มาเสร็จสรรพเลยถึง 7,700 ล้านนะคะ
สิ่งแรก คนที่มีอำนาจรัฐโดยมีอำนาจการเมืองอยู่ในมือ ถ้าไปเจอข้าราชการที่ส่อทุจริต ก็จะเอออห่อหมกไปด้วย
เออ
นะฮะเมื่อเออออกคนที่เป็นระดับอธิบดีการชี้แจงเช่นนี้ไม่ใช่พูดออกไปแบบพล่อยๆนะฮะ
อืมเนี่ย
พูดแล้วต้องรับผิดชอบทำให้ประชาชนคนไทยที่เป็นผู้เสียภาษีอย่างเช่นท่านบรรณวิทย์เนี่ยท่านบอกผมไม่จ่ายเงินผมด้วย
อืม ใช่ครับท่านด้วยฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นการ <laughs> ผมด้วยการพูดเช่นนี้เป็นการพูดที่ขาดความรับผิดชอบ
อ่า
พูดง่ายๆคิดว่าบ้านนี้เมืองนี้อยู่ในมือของ กลุ่มทักษิณแต่เพียงผู้เดียวหรือที่จะทำอะไรก็ได้ นะฮะก็ถูกปฏิวัติมาแล้ว2 ครั้ง
ครับ
เข้าคุกมาแล้วก็หลายคดีแต่ว่าเล่นแร่แปรธาตุจนกระทั่งลอยนวลอยู่ได้แต่ก็ผมมั่นใจว่าอีกไม่นานแล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการพูดเช่นนี้เราอย่าไป
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องสาระสำคัญที่คนมี การ คิดการพูดที่ไม่อยู่ในหลักการ นะเป็นการคิดการพูดที่ไม่อยู่ในหลักการของกฎหมายและอำนาจเท่าที่ตัวเองมีแต่พูดแบบไปเรื่อยๆผมไม่อยากใช้คำว่าพร่อยนะ
อืม อืม
อืม
เนี่ยครับไอ้คำนี้แหละครับผมกำลังจะถามพอดีคุณแอนมาถามก่อนผมเซ็งเพราะอันนี้ครับที่ดินเนี่ยแหละครับเจ้าหน้าที่ที่ดินนะแม่งประกาศเลยบอกเอ้ยเหม็นจะมีอะไรเลยก็ชดใช้ค่าเสียหายไปไอ้ตัวใหญ่ด้วยก็คิดค่าเสียหายมาก็จ่ายไปก็จบแล้วเฮ้ยพูดแมวแมวอย่างนี้ได้เหรอ
เอาว่าการจดทะเบียน
แหม
บริษัทสองบริษัทใกล้เคียง กับที่ท่านเสนาะเทียนทอง ไม่อนุญาตให้วัดธรรมิการามรับโอนที่ดินเกิน50ไร่ อันนี้มันก็ส่ออยู่แล้ว
อืม
ประการที่สองเมื่อจดทะเบียนเช่นนั้นหลังจากนั้นก็ สองบริษัทก็ซื้อที่ดินทั้ง900กว่าไร่มา อ้าวหลังจากนั้นไม่เท่าไหร่นะครับก็ปรากฏว่าทางกรมที่ดินในยุคนั้น ทางอธิบดีกรมที่ดินก็สั่งว่าให้ไปเพิกถอนทางธุรการที่จดทะเบียนไปเป็นของบริษัทเสียเพราะกรรมการมูลนิธิ มหามกุฏราชวิทยาลัยนะฮะไปทำสิ่งที่ผิด จริงๆต้องเอามาติดคุกด้วย
เออฮะ
น่าจะตายกันหมดแล้วนะยุคนั้นเพราะจำได้ว่าแก่กันทั้งนั้นแหละ
ฮะ ครับ
อืม
ใช่ใช่ครับใช่ฮะ
ทีนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นฟังปั๊บก็ปรากฏว่าท่านยงยุทธ ก็มาใช้กระบวนการของความกล้า ความกล้าในการสั่งการเพิกถอนคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินในวันนั้น
อืม
หลังจากนั้นก็ลอยนวลกันมาเรื่อย แล้วก็ การใส่ชื่อเป็นผู้ถือ หุ้นอยู่ ในบริษัทก็เริ่มตั้งแต่คนขับรถคนครัวและก็แม่บ้าน
อืม
ของทักษิณชินวัตรก็เป็นคนเดียวกับที่ถือหุ้นในยุคนั้นที่ศาลรัฐธรรมนูญในยุคนั้น พิพากษาแล้วกันนะฮะหรือเขียนคำวินิจฉัยเป็นเหตุให้คนมันสงสัยกันทั้งเมืองที่เรียกว่าบกพร่องโดยทุจริตนะฮะ
ครับ ครับ
<laughs> บกพร่องโดยสุจริต
เออ
ค่ะ
นั่นแหละ
<laughs>
แล้วก็หลังจากนั้นก็โอนมาเป็น ของลูก
ครับ
พอโอนมาเป็นของลูกสักพักก็โอนไปเป็นของภรรยา
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็อยู่ใน วังวนของคนที่อยู่ในพรรคไทยรักไทย
อืม
และก็ได้ประโยชน์กัน ท่านยงยุทธก็ได้ประโยชน์จากรักษาการ
อืม
ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ไปเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทยและไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
อ่า มหาไทย
มหาดไทย
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้กระบวนการพิจารณาในศาลศาลจึงพิพากษาลงโทษโดยสรุปแล้วกระบวนการทั้งหมดนี้ ผิดกฎหมายแน่นอน
อืม
และคนที่อ้างว่าตัวเองเสียหายรับโอนที่ดินมาและก็ถูก เอาที่ดินแปลงนี้ไปเป็นของวัดไปเป็นธรณีสงฆ์จะไปเรียกค่าเสียหายเรียกค่าเสียหายโอการัฐไม่ได้แน่นอน
อืม
ส่วนถ้าคุณจะไปเรียกกันเองระหว่างเทียนทองกับชินวัตรชินวัตรกับเทียนทองก็เป็นเรื่องของคุณหรือไปเรียกกับมูลนิธิ
อืม
มกุฎมหาราชวิทยาลัยก็เป็นเรื่องของคุณ
อืม
มาร้องแรกแขกกับเชิญกับใครไม่ได้หรอกครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือการทำนิติกรรม ไม่ได้เกิดจากความสุจริตอันนี้ผมสันนิษฐานเลยนะ
ครับ
ซึ่งเป็นการผิด หลักของมาตรา 5 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ครับ
ในปรัชญาของกฎหมายเขาเรียกว่าใครก็แล้วแต่ไปศาลต้องไปด้วยมือสะอาดถ้าเมื่อไหร่ที่ไปด้วยมือสกปรกศาลไม่รับพิจารณาให้
อืม
อืม
นั่นคือคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณทุจริตมาตั้งแต่ต้น
อืม
และไปพึ่งอำนาจศาลศาลก็ยกฟ้องนะครับ
อ่า
อื ม เอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยถือว่า เป็นโมฆะเรียกค่าเสียหายไม่ได้หรือต้องรอคำสั่งศาลก่อนอย่างไรไหมคะ
คืออย่างนี้ครับเมื่อคดีไปถึงศาลสมมุติว่าเขาเรียกกันไปเรียกกันมาคนที่ถูกเรียกปฏิเสธ คนที่เรียกก็ต้องไปใช้อำนาจศาลไปฟ้องศาลให้ศาลพิพากษา
อืม
เมื่อถึงตรงนั้นแหละศาลก็จะพิพากษา ว่า สิ่งที่คุณเรียกมีอำนาจเรียกมีสิทธิ์เรียกตามกฎหมายหรือไม่ ถ้าไม่มีสิทธิ์เรียกไม่มีอำนาจเรียกศาลก็พิพากษายกฟ้องไป
อืม
นะฮะสมมุติว่ามาเรียกเอาที่ผมบอกพวกคุณ มาสมมุติว่าผมคือรัฐนะคือรัฐไทย
ครับครับ
และเขามาเรียกเอาที่ผมด้วยผมก็ปฏิเสธว่าพวกคุณทุจริตกันเองเนี่ยทำผิดกฎหมายกันมาเอง
อืม
นิติกรรมที่คุณทำก็รู้กันอยู่ตั้งแต่ต้นว่าเป็นเรื่องของ ความเป็นโมฆะ เมื่อเป็นเช่นนี้ศาลก็จะพิพากษายกฟ้องคนที่ไม่มีหน้าที่ที่จะจ่ายเงินค่าชดเชยให้
อืม
ส่วนเขาจะไปเรียกกันเองอย่างเช่นวัดมกุฏรับเงินมาจาก2บริษัทนี้100 กว่าล้าน
ครับ
แล้วเอาไปให้ใครก็ไปไล่เบี้ยเอาสมมุติวัดมกุฏรับเงินมาแล้วไปจ่ายให้กับใครตั้งล่ะจ่ายให้กับวัดไปเรียกเขาที่วัด
อืม
วัดก็จำเป็นต้องหาเงินมาคืน พอมาคืนเสร็จปังปั๊บคืนใครคืนไปตามลำดับย้อนขึ้นมา
อืม
ส่วนวัดเองก็เช่นกันเมื่อวัดเป็นเจ้าของที่ดิน สนามกอล์ฟก็ดีเรียนเอสเตทก็ดีสองบริษัทนี้เอาไปหาผลประโยชน์เกิดผลประโยชน์ขึ้นมาเกิดรายได้ขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นลาภมิควรได้
อ๋อครับ
เมื่อเป็นลาภมิควรได้ก็ต้องคืนเข้าไปอีกเหมือนกัน
อืม
ผลัดกันคืนผลัดกันเรียกร้องนะครับ
เออโห
อื ม
ครับผมถามอีกกลับถ้ามองกลับกันนะครับเมื่อกี้เนี่ยท่านอดีตรัฐมนตรีบอกว่าถ้าท่านเป็นรัฐตอนนี้กลับกันบ้างว่าถ้าผมเป็นรัฐนะครับ ผมก็บอกว่าเอ้ยทำไมต้องเสียเงินด้วยวะกูฟ้องมึงเลยทำโดยทุจริตคดีอาญาเลยได้ไหมเออทุจริตนี่ว่าแจ้งจับคดีอาญาเลยได้ไหม
ก็ต้องดูอายุความนะท่านบรรณวิทย์ครับ
อ๋อเหรอครับ
ต้องดูอายุความมายังอยู่ในอายุความไหมเราไปแจ้งได้เดี๋ยวอัยการก็วินิจฉัยว่า
อ๋อ
ขาดอายุความแล้ว
อ๋อ
หรือมายื่นฟ้องไปที่ศาลศาลบอกว่าขาดอายุความแล้วก็เหมือนกับที่ปปช.ยื่นฟ้องนายเสนาะเทียนทอง
อ๋อ
ศาลก็วินิจฉัยว่าขาดอายุความแล้ว
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อ
อืม คุณอนุทินเชื่อ
ความผิดยังอยู่แต่ว่าการนำคดีขึ้นสู่ศาลนี่มันหมดเวลาแต่ความผิดเป็นที่ปรากฏไหมเป็นที่ปรากฏ
ครับ ครับ อื
นั่นคือ
ม
เป็นโทษทางสังคมมาท่านบรรณวิทย์ครับ
ครับโอ
อื้ม
ก็วิพากษ์วิจารณ์คนเดียวนี้ผมคิดว่าถ้าคน มีความละอายต่อบาปนะก็ไม่รู้จักกล้าเดินไปไหนแล้วแหละ
อ๋อ
<chuckles>
เออเพราะว่าผมเด็กๆเนี่ยพ่อแม่ยังสอนเลยเฮ้ยต้องเอาของไปทำบุญพระนะเอาทรายจากวัดติดมาทำไอ้ก่อเจดีย์ทรายบอกเป็นบาปของก็ต้องเอาเข้าวัดไอ้เวรนี่เอาของออกจากวัดแล้วมันยังไงกันวะเนี่ย
คุณ
เออ
ยุคก่อนยุคท่านบรรณวิทย์ยังเป็นหนุ่มยังเป็นเด็กนะผมจำได้ว่าถ้าสมมติเราเข้าไปในวัดเราจะเดินออกจากวัดพ่อแม่ยังสั่งเลยบอกว่าทรายเม็ดเดียวให้ติดเท้ามาก็ไม่ได้
ฮะ ใช่ครับใช่จริงเรื่องจริง
นั่นเลยครับพอมาถึงปี32ปี33ปรากฏว่า
เออเออ
เอาที่ดินของวัดเฉยเลย
900ไร่ออกมาด้วยมันไม่มีทรายดีว่ามันมีแต่ดิน <chuckles> เออ แหมแต่มาเจ็บใจตรงนี้ครับ 7.7 พันล้านก็รัฐก็จ่ายมาบอกโอ้โหรัฐจ่ายกับภาษีเราเราก็บ้าเลือดจริงทำมาหากินลำบาก
ไม่มี ผมคิดว่าเมื่อตั้งหลักได้หรือมีคนคัดค้านเดี๋ยวนี้ผมดูแล้วสื่อจะทุกช่องหรือแม้แต่โซเชียลมีเดียก็วิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันตรงกันว่า
อืม
รัฐไม่ต้องจ่ายคุณไปไล่เบี้ยกันเอาเองนะ
อืม
ถ้าคุณโกงกันไปโกงกันมาทำผิดกันไปทำผิดกันมาก็ไปไล่เบี้ยกันเอาเองแล้วกันเรื่องของพวก
อืม
อืม
คุณ
แต่จากการให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินนะคะคุณอนุทินเนี่ยเชื่อว่าอะไรที่มาไม่ถูกต้องและรัฐต้องเป็นผู้ชดใช้ทั้งหมด บอกว่าเรื่องนี้ต้องมีการฟ้องร้องทั้งหมดมีการสอบสวนแล้วก็คนที่ซื้อที่ดินนะคะ ทราบไหมว่าที่ดินน่ะมันมีปัญหาอยู่คุณอนุทินบอกว่าอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยเคยบอกว่าที่ดินหลายแปลงนะคะโฉนดอะสลักเอาไว้แบบเทาๆคือเหมือนว่าถ้าอยากดำเนินการต่อเนี่ยก็ต้องทราบเอาไว้เพราะฉะนั้นเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยค่ะผู้เสียหายเนี่ยต้องฟ้องแล้วก็ผู้ที่ครอบครองที่ดินเอาภัยก็ต้องฟ้องเหมือนกันนะคะ
ก็ผมบอกแล้วว่า ผู้ซื้อบ้านจัดสรร294 ราย นะฮะถ้าเขาเสียหายอันเกิดจากไปจดทะเบียนนิติกรรมโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนเขาเสียค่าตอบแทนให้เขาก็ไปไล่เบี้ยเอาจากคนนั้น
อืม
เช่นนายกอไก่ซื้อที่ดินจาก อันพายเรียนเอสเตท เขาไปฟ้องไล่เบี้ยเอาเงินจากอันพายเรียนเอสเตทแล้วครับ
อืม แต่ดูเหมือนทำประหนึ่งเหมือนมหาดไทยจะต้องเป็นคนเสียเลยนะคะถึงขั้นว่าเนี่ยถ้าศาลสั่งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปของบกลาง
ไม่ใช่ฮะ คุณ
เออใช่
ท่านมท.1พูดเห็นด้วยกับที่ผมให้สัมภาษณ์อ้างชื่อผมด้วยซ้ำไป
ครับ
บอกว่าความคิดตรงกันระหว่างความคิดของท่านกับความคิดผม
อืม
อืม
นะฮะ
ใช่เพราะท่านเองก็ลำบากครับเขากำลังไล่หนูตีงูอยู่นะเนี่ย
อันนั้นเป็นบริบทการปราศัยทางการเมืองให้เกิดสีสันซึ่งรับกันไปรับกันมา
ฮะ
เดี๋ยวก็รักกันเดี๋ยวก็แย่กัน
อ่า
เดี๋ยวก็กลั่นแกล้งกันเดี๋ยวก็จับมือกันนะฮะ
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยท่านวิเคราะห์ว่าน่าจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเรื่องขึ้นสู่ศาล ก็ต้องสู้กันจนถึงศาลฎีกานะฮะ ก็ร่วมๆ10 ปีแล้วครับ
โอ้โหโอ้ยโอ้โห10 ปีอะ โอ้ย
ครับ
สงสัยผมจะเดทซะก่อนแล้วมั้งเนี่ยมันปาเข้าไปเกือบจะ90แล้วจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าถาวรยังอยู่ครับเพราะรุ่นเป็นน้องผมหลายปีโอ้โห
ก็ ได้ครับได้ครั้บท่านครับ
โอ โอ้
เรื่องนี้เนี่ยเหมือนต่างยังไงกับเรื่องเขากระโดงเหรอคะท่านถาวรคะ
เขากระโดง เป็นที่ดิน ที่ ดูเหมือนว่าในยุคนั้นพระมหากษัตริย์ได้มีพระบรมราชโองการ ให้ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินของ การรถไฟ
การรถไฟ ค่ะ
และก็การรถไฟก็เข้าไปครอบครอง ทำประโยชน์อยู่ แต่ผมคิดว่าในขณะนั้น ยังไม่มีเอกสารหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงหรือเป็นที่ของรัฐวิสาหกิจที่เรียกว่าการรถไฟ ก็ปรากฏว่า ผู้ที่เข้าไปครอบครองบางส่วนในยุคนั้น เข้าไปแจ้งการครอบครองและก็เอาไปออกโฉนด ซึ่งเหมือนกับที่ ชาวบ้านจำนวนมากที่ไปออกโฉนดที่ดินแถวภูเก็ตแถวกระบี่ และก็ถูก กรมที่ดินเพิกถอน หรือไม่ก็คำสั่งศาลเพิกถอนนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกัน กับ ขั้นตอนของ
อาภัย
ที่ดินของวัดธรรมิกที่ได้รับมรดกจากยายเนื่อม
อาภัย อ่า ครับ
นะฮะที่ดินของยายเนื่อมนี่มีโฉนดแล้ว
อืม
ที่ตกเป็นของวัดนะฮะ
อ๋อมีโฉนดแล้วครับครับ
โดยอัตโนมัตินะฮะส่วนที่ดินการรถไฟนี่มีพระบรมราชโองการ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ การเขียนพระบรมราชโองการนี่ผมไม่แน่ใจว่า ระบุขอบเขตขนาดไหนยังไงทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก
ครับ
มีรัศมีกันยังไงแต่ปรากฏว่าคนที่เข้าไปครอบครองเป็นไข่แดงอยู่ ก็ไปแจ้ง การแจ้งในคราวนั้น ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเจ้าพนักงานที่ดิน ที่ออกโฉนดให้ ได้ส่อทุจริตหรือไม่
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีศาล
แต่
พิพากษาออกมาแล้วก็ต้องยุติตามคำพิพากษาของศาล
เออ แต่ทำไมเรื่องยังคาราคาซังล่ะคะท่านถาวรคะ
ผมบอกแล้วว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการ ก็จะ พยายามที่จะเอาตัวรอดไม่อยากไปขัดแย้งกับนักการเมือง
อืม
ถ้าหากว่าการกระทำหรือการสั่งการ เหล่านั้น ไปมีผลกระทบกับผลประโยชน์ของนักการเมือง นะครับ
ค่ะ ชัดเจนค่ะ
แหมชัดเจนมากเลยครับวันนี้ฟังจากปากท่านค่อยเดี๋ยวคืนนี้นอนหลับหน่อยไม่งั้นผวาเลยบอกเฮ้ย 7.7 พันล้านนี่กูโดนไปกี่หมื่นวะเนี่ยโอ้
<laughs>
แล้วเขารวยจะตายหาเรา
ก็สบายใจได้ครับสบายใจได้
นะโอ้ ครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านถาวรมากนะคะ
ครับกราบขอบพระคุณครับท่านถาวรครับกราบขอบพระคุณครับ
ความยินดีครับความ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ยินดีครับ
ค่ะ
อ่ะสบายใจนะ
<laughs>
แม่ เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองเสือกเสียภาษีไปใช้คนเป็นเศรษฐีจะบ้าเหรอ
<chuckles> อ่ะ ก็คืนนี้นอนหลับฝันดีกันนะคะ <chuckles> แต่วันนี้เวลาหมดแล้วลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ